ก็ มาดูวอลกันต่อครับทุกคน รอบชิงครับระหว่างบอดกินไปกับ Awakening วอลวันจันทร์ ที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ มาดูว่าวันนี้ใครจะเป็นแชมป์ วันนี้ Impossible ก็ไม่ได้ลงนะครับ line up ก็ประมาณนี้ Awakening ก็เปลี่ยนแปลง line up อยู่พอสมควรนะ มีปิกาจูเพิ่มเข้ามา มีดีออเพิ่มเข้ามานะครับ มีใครอีกอะ NNN นี่เหมือนก่อนหน้านี้จะอยู่ เบบี้ปะ แต่เหมือนจะ ก็ line up ประมาณนี้มีตัวนี้ตัวใหม่ ไม่รู้ว่าตัวใครไม่รู้ว่าใครเล่นนะครับ เป็นวอลวิหก ไวนัทปะไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ มา ดูกันครับว่าจะเริ่มแล้ววันนี้ใครจะเป็นแชมป์นะครับ ก็วอทัวร์จะเริ่มแล้วอีกวอสองวอก็วอทัวร์แล้ว Ready แล้ว W เข้ามาตรงนี้ โอ้ย มัน Awakening จะกันเล็กนะแล้วตรงนี้ ยังไม่ตายเลยเนี่ยโฟโซตาเล แล้ว <laughs> เสียดายแล้วครับเขาไม่มีที่ตีเสา แล้วตรงนี้ Awakening โดนเปิดก่อนนะครับ ตรงนี้โดนเอลติดไฟเข้ามา สัมผัส กับเดอะมูนเข้ามาสัมผัสเกือบหลอดหนึ่ง <laughs> สัมผัสแบบแรงๆ แล้วมาแล้วครับดีอออีหลบอีหลบสวยครับ แล้วโอ้โหถึงแก้วกลางโอ้โหแล้ว ปิกาจูเข้ามันระเบิดแก้วกลางได้เหมือนกันครับเมื่อกี้ แล้วดีออมุ่งขึ้นข้างบนไปนะก็เข้าขึ้นข้างบนแบบนี้ข้างบนระเบิดแน่นอนครับ ผมว่า แบบนี้มีระเบิดนะเนี่ย โอ้โหแล้วแรงจัดแล้วระเบิดเรียบร้อยครับ แล้วไม่รีรอ วิ่งเข้าเสาใหญ่ทันทีแล้วอีไปหนึ่งทีซุปเปอร์เกมกะจังหวะไม่โดนครับสองที โดนอีกทีหนึ่ง เอลอีกทีหนึ่งครับ เปิดสวยๆครับของ Awakening สองแก้วแล้วก็หนึ่งหลอดเสาใหญ่อย่างไวๆ เถื่อนมากครับ ตรงนี้แลกกันอยู่ตรงกลางอยู่ครับ <coughs> แล้ว NNN ยกรักแซดไป แล้วเสือไอเวนอีเปิดไปตรงนี้สองโอ้โหแล้ว อีเคลียร์สวยครับเสือไอเวน ได้ไปสี่ตัวครับ ลอริต้าโดนเลื่อยทุบไปเจ้าหมาน้อย กับเปกาซัส แล้วดีออ ถือโล่กันอีเข้ามาอีเคลียร์บ่อจะยึดบ่อครับตอนนี้ ฝั่งของ Awakening พยายามจะยึดบ่อปิกาจูก็อีเปิดโอ้โหอีแบบกี่ทีก็ไม่รู้ยังไม่หมดแต่อีเรื่อยๆโดนแก้วโดนคนแล้วก็โดนตัดไปเรียบร้อยครับ แล้วนาเดียอีตัดตรงนี้ได้หนึ่งตัวครับได้จอมแก่นมาหลอยอีได้ครับข้ามฝั่ง ก็ยังไม่มีอะไรกันครับก็นิ่งๆกันอยู่เพิ่ม SP กันอยู่ยังไม่เดือดกันเดี๋ยวมาแลกกันตรงกลางต่อ แล้วเสืออุ้ยแล้วจินจังโอจิอีสวยครับดูดด้วยนะนั่น จะตายไม่กี่ตัวครับแต่อีสวยมากแล้วโดนอีไปอีกที จะอีอีกทีหรือเปล่า แล้วลอยออกมาแล้วข้างบน สองตัวอพอลโลกับลอริต้า แล้วอีใส่เดอะมูนไปเลยครับแล้วโอ้โหแบบนี้วิ่งเข้าเสาจอมแก่นยืนนิ่งไม่รู้ว่าแหลกหรืออะไรหรือเปล่าลอริต้าอีไปหนึ่งทีสองที แล้วพายซิเวล W ไม่โดนใครนะครับ W พลาดแล้วอพอลโลเข้ามาอีเจาะๆซุปเปอร์เกมอีตัดสวยครับ เกือบแล้วครับ ยังยื้อไว้ได้ครับฝั่งของบอดกินไป แล้วองค์ชายยมทูตวิ่งเข้ามา เฮ้ยแล้วนาเดียออกมาอีตัดสวยครับแล้วโดนอีตัดเหมือนกันแต่ไม่เข้าเลยครับ แล้วโบโซตาเลมาแล้ว แล้วนาเดียอีไปหนึ่งจึกแต่ไม่โดนใคร แล้วซุปเปอร์เกมอีไปสองครับสวยๆครับได้ลูกปัดกับพิกาจู แล้วอพอลโล W ใส่พาซิเวลตายไป แล้วคิวหลบหนึ่งจังหวะแล้ว W ใส่ แล้ววิ่งหนีเลยครับ แล้ววิ่งชนกับเดอะมูนเดอะมูนบางกว่าครับแต่ได้อีเสาแล้วครับอย่างนี้หนึ่งที สองทีแล้วจะมีทีที่สามทีที่สามไม่มีครับแล้วข้างบนลอริต้ากับไวนัทเข้าไปแล้ว ไวนัทวีนัท อะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว มีหลบวันนี้นะครับแล้วปิกาจูเข้ามาตรงกลาง W เข้ามาตรงนี้ได้ E แน่นอน แล้วเปกัสซัส E พลาดครับเราได้ E สองทีสามทีแบบนี้มีระเบิดนะเนี่ยอีกทีนึงระเบิดแน่นอนเรียบร้อยครับเป็น Awakening ครับได้แชมป์ไปในวันนี้นะครับ